เอาละครับนี่นะครับนะ เตา น้ำมันพืชเก่า นะครับน้ำมันพืชที่ใช้แล้วที่เราทอดเรานึ่งเราอะไรก็แล้วแต่ที่เราทอดอยู่เราไม่ได้ใช้ไปไหนไม่ต้องไปเททิ้งใส่กระป๋องไว้ แล้วมาใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับ คือ ถ้าเราต้มผัดแกงทอดนี่บอกง่ายถ้วยเดียว ใช้ถ้วยน้ำพริกถ้วยเดียว น้ำมันแค่นั้นนะครับมาดูวิธีการจุดนะครับ ครับกระดาษชำระครับ กระดาษเช็ดชู่แหมเรียกผิด นะครับเราก็จุดให้มันลุกให้ทั่ว นะครับ ให้ลุกให้ทั่ว พอลุกดีแล้วนะครับ พอลุกดีแล้วเราใช้ไฟ นะครับ นะ เปิดพัดลมเป่าเข้าไป นะครับ แค่เซิร์ฟๆนี่ เรียกว่ายังแรงนะฮะ ยังแรงเราก็พอมันลุกดีอะไรดีแบบนี้จุดแล้วเรียบร้อย เอาหม้อตั้งเลย นี่ครับ ดูเปลวไฟ นะครับเดี๋ยวถ้ามันร้อนแล้วมันจะลุกยิ่งกว่านี้ นะครับเรื่องความร้อนไม่ต้องกลัว นะฮะ ไม่ถึง5 ที เดือดแน่นอน ตัวนี้เรามีจำหน่ายนะครับ ช่วงนี้ถ่านเราก็แพง นะครับแล้วก็น้ำมันพืชเรามาใส่ไว้ในนี้ด้วยนะฮะ ครับน้ำเริ่มร้อนแล้วครับนี่น้ำปั่นแล้วเนี่ย นี่เริ่มม้วนแล้วเริ่มม้วนแล้ว นะครับเนี่ยเริ่มม้วนแล้วแป๊บเดียวเนี่ยยังไม่ถึง2 นาทีเลย น้ำเริ่มม้วนแล้ว ครับมาดูเปลวไฟเรา ว่าเปลวไฟเราขนาดไหนให้ดูแป๊บหนึ่ง นะครับ เปลวไฟ นี่ครับเปลวไฟ แรงแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับพี่น้อง เรียกว่า น้ำมันพืชตามที่บอก1 ถ้วยเนี่ย คุณต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยได้เลยนะครับตลอด คุณตั้งได้สบายๆนะครับ แล้วก็หยดไปเรื่อยๆตรงนี้ หยดไปเลี้ยงนะครับ นะครับตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับต้นแบบตัวแรกที่เราทำมาอาจจะยังไม่สวยนะครับแต่ตัวต้นแบบเล่นสแตนเลสเลยนะครับ อาจจะยังไม่สวยนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆปรับปรุง